ขอหน่อยนะครับ
ครับหยิบเลยครับ เอาไปแค่ครับ
ครับ
พ่อตลก
ครับ ขอไปนะครับบ๊ายบาย หยิบไปนะครับ
ครับหยิบเลยครับ เอาไปขายครับ
อ๋อครับพอดีช่วงนี้ขาดเงิน มา ฮะ กูคุม เออ
เออให้ฟรีใช่ไหมครับ
ฟรีครับหยิบเลยครับ
พอดีบ้านฟืนหมด
โอ้โหบ้านใช้ฟืนครับ เอาให้เยอะๆเลยครับผมสงสาร
โอ้ขอบคุณจริงๆเลย
แล้วเจอกันใหม่
ครับ เจอกัน
อ้าว สมบัติ
สมบัติ สมบัติ
จำเราไม่ได้พี่เหล็ก
พี่เหล็ก
นายเคยยืมเงินเราไป 2,000 บาท
มันจริงเหรอครับ ไปแล้วครับ
โอ้หล่นเลย
พี่ครับขออีกอันหนึ่งครับ
หักทำไมครับ
อ้าว ก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งคนอื่นเขาจะได้ใช้ไง
โอ้โห เมื่อกี้ยังมาในม่านนักเลงนี่คนดี
มันดี
สุดยอดครับสุดยอด
ไม่เป็นไรน้อง
ขออีกนะครับ
ได้ครับ
มันไม่พอกู แค่นี้มันจะไปพออะไรมันส้มจริงๆเลยโอ้โห แซ่เลย